สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกคน วันนี้ช่อง Happy Very Nuch นะคะ จะพาไปเดินเล่นในตัวเมืองของสต็อกโฮล์มนะคะ ไปดูแหล่งช้อปปิ้งว่ามีร้านอะไรสวยๆ งามๆบ้างนะคะ ที่เห็นอยู่นี้ก็คือห้าง เอ็น โค นะคะ ใหญ่ที่สุดในสต็อกโฮล์มนะคะ แต่ว่าเราจะไม่ได้เข้าไปนะคะ เพราะว่ามันอยู่อีกฝั่งหนึ่งของถนนนะคะ เดี๋ยวเอาไว้มีโอกาสว่างๆ นุชจะพาเข้าไปดูนะคะ ว่าในห้าง เอ็น โค มีอะไรบ้างนะคะ ตอนนี้เรามาดูทางเดินนะคะ ที่เรากำลังจะเดินตรงไปยังสถานีรถไฟใหญ่ของสต็อกโฮล์มนะคะ ชื่อว่า T-Centralen นะคะ อันนี้คือที่นุชเคยพาไปดูแล้วครั้งหนึ่งนะคะ ตอนที่ให้ไปดูรถไฟมีหลายๆสายที่วิ่งอยู่นะคะ สถานีนั้นจะเป็นสถานีรถไฟใต้ดินที่ใหญ่ที่สุดนะคะ แล้วก็ทางที่เห็นอยู่นี่นะคะ ก็จะเป็นร้านค้านะคะ ก็มีส่วนมากจะเป็นพวกเสื้อผ้ามากกว่านะคะ จะเป็นเสื้อผ้าผู้หญิงซะส่วนใหญ่ค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินทะลุผ่านประตูนี้เข้าไปเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเราเดินผ่านประตูตรงนี้ไป เราจะเป็นทางทางลัดนะคะ ที่จะตรงไปยังสถานีรถไฟใต้ดินนะคะ ก็จะให้ดูบรรยากาศนะคะ ก็จะเป็นนี่ก็จะเป็นชุดชั้นในสตรีนะคะ ก็จะมีร้านค้าต่างๆ แต่ว่าให้ให้ชมแต่ข้างนอกนะคะ อันนี้น่าจะเป็นชุดนอน จะไม่ได้เข้าไปเจาะรายละเอียดข้างในนะคะ ถ้าใครอยากจะให้เข้าไปดูร้านไหนเป็นพิเศษก็แนะนำมาได้นะคะ เขียนคอมเมนต์มาได้ใต้คลิปนะคะ แล้วก็เดี๋ยววันไหนว่างๆ นุชจะพาเข้าไปดูราคาข้างในนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศโดยรวมนะคะ ก็จะมีร้านค้า มีชั้นสองด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นชั้นล่างนะคะ ฝั่งนี้ก็เป็นพวกชุดชั้นในผู้หญิงนะคะ ส่วนมากของผู้หญิงจะเยอะนะคะ ทีนี้เราก็เดินตรงไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเราก็จะลงบันไดเลื่อนนะคะ ลงไปชั้นล่าง เดี๋ยวก็เราเดินไปพร้อมกันเลยนะคะ ช่วงเวลานี้ผู้คนยังไม่ค่อยพลุกพล่านนะคะ ก็เลยไม่มีใครมาบังวิวช่วงลงบันไดของเรานะคะ อันนี้ด้านซ้ายมือก็จะเป็นร้านค้า นี่เราก็ลงบันไดเลื่อนมาเรื่อยๆนะคะ ทางด้านขวามือนี้นะคะ ก็จะเป็นร้านรองเท้านะคะ ถ้า เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งก็จะเห็นนะคะ ถ้ายี่ห้อดีๆของที่สวีเดนนะคะ ก็จะยี่ห้อ Ecco นะคะ ที่เมืองไทยก็มีนะคะ เคยเห็นอยู่ แต่ไม่แน่ใจว่าที่ไหน เมื่อก่อนที่หัวหินเคยมีอยู่นะคะ แต่ว่าตอนหลังไม่รู้หายไปไหนแล้วนะคะ แต่ไม่รู้ว่าเขาย้ายไปหรือ หรือว่าเขาปิดร้านไปนะคะ แต่ Ecco นี่ยี่ห้อดีมีคุณภาพนะคะ ใช้ทนใช้นาน แพงสักหน่อยแต่ว่าคุณภาพดีมากๆเลยค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย